อ้าวสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปันแก้มสงครามเพลง ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์นะครับ เจอกันคนเดียวนะครับ เจอกันคนเดียวไม่เช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ปรับเปลี่ยนทุกโฉมหมดนะครับ ก็จะเป็นรายการปันแก้มสงครามเพลง วันนี้ก็จากอลังการจริงๆนะครับ ตั้งแต่ยิ่งใหญ่เกิดขึ้นมานะครับ โอ้โหมีการร้องเพลงมีการสนุกสนาน เดี๋ยวจะบอกนะครับ ช่วงที่หนึ่งนะครับ เป็นช่วง แนะนำจังหวัดนะครับของผมนะครับจากจังหวัดฉะเชิงเทรา ของพี่แก้วของฝ่ายเสียเงินนะครับจากจังหวัดสกลนคร วันนี้ก็การส่งของขวัญก็เป็นสมมุติเท่านั้นนะครับ มาวันนี้เราจะเริ่มรายการกัน ช่วงที่หนึ่งนะครับ ก็จะแนะนำแล้วนะครับ ต่อไปช่วงที่สองเราจะไป ต่อไปอีกก็เป็นช่วงรอยยิ้มข้างสังเวียน ติงดื้อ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  อ้าวสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับพอนี่คือช่วงรอยยิ้มข้างสังเวียน ตอนนี้เรามาเล่นตลกกันเหมือนปกตินะครับ ปกติแล้วเราเล่นตลกกันแบบ ตามที่กฎหมายที่ถูกต้องนะครับ เฮ้ย นี่เจ๊เอาอะไรดีเอาอะไรมากเนี่ย <laughs> ฉันเอาไก่ ทอด ไก่ทอดไม่มีไก่ทอดบ้านแกสิอ้าวแล้ววันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดย M150 วิเคราะห์โลโก้กำกับ เรามาถึงช่วงเปิดป้ายร้องเพลงกันครับ วันนี้ก็ของผมนะครับฝ่ายของผมก็มี6แผ่นป้ายด้วยกันนะครับ แผ่นป้ายแรกธนาคารธนชาต เซเว่นอีเลฟเว่น เนสวินต้า ไอศครีมวอลเนเจอร์กิฟและสุดท้ายคาโอ อ้าวฝ่ายจังหวัดสกลนครเลือกครับเอาเลยดีครับ เอา ธนาคารธนชาติครับ ธนาคารธนชาติถ้าร้องเพลงไหน1 2 3ใส่ใจได้แต่มองแบบสั้น เลือกไปแล้วนะครับ อ้าวเพลงใส่ใจได้แต่มองแบบสั้นๆได้เลยครับ
ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่าใส่ใจอ้ายนี่นาสิพาไปกินแกงหน่อไม้สิพาไปเลี้ยงควายและขี่รถไถนาและอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะถ้าเจ้านั้นหา กัน ไอ้ขอสัญญาจะบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา จะบ่เฮ็ดให้เจ็บคือกับคนที่ผ่านมา จะมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย
จบไปแล้วครับตอนนี้เราไปฝ่ายเสียเบิร์ดบ้าครับเปิดป้ายเลยนะครับ แผ่นป้ายแรกนะครับเป๊ปซี่ มาม่าโรย M150 ยาสระผมเคลียร์ คอลเกตและซอสหอยนางรมตาแม่ครัว ฝ่ายสกลนครนะครับเอาอะไรดีครับ เอาคอลเกต ถ้าเปิดป้ายนี้ร้องเพลงไงร้องเพลงเลยนะครับ1 2 3อายเพลง ไปฟังเพลงกันเลยครับกับเพลงอาย
ที่เว่ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันไอายฮักน้องจะให้หอมคันไอายหอมน้องจะให้กอดคันไอายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักไอายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อายมาเคียงข้างกาย อยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงาใจเฮามากอดกัน
จบแล้วจบแล้วเดี๋ยวจะไปช่วง รอยยิ้มข้างสังเวียนกันต่อครับไปช่วงรอยยิ้มข้างสังเวียนกันต่อครับ ช่วงรอยยิ้มข้างสังเวียน เอาต่อเลยต่อเลยเฮ้ยนี่ ทำอะไรของมึงเนี่ยไอ้สัส <laughs> กูไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่เป็นไร นี่แกถ้ากินเสร็จจ่ายตังค์มาด้วยนะถ้าไม่จ่ายฉันจะแจ้งตำรวจมาจับเลย ไปแล้ว เฮ้ยยังไม่จ่ายตังค์ดิเอ้ย จ่ายมาก่อนสิ เดี๋ยวจะเจอกันก็เจอกันในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยโอ ตอนนี้เรามาช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเป็นช่วงสรุปคะแนน ว่าฝ่ายไหน ตอนนี้ชะเชียวเยาได้ไปกี่คะแนน345คะแนนตอนนี้ฝ่ายสกลนครได้กี่คะแนน845 46คะแนนโอ้โห รับไปเลยมาม่ารับไปเลย500,000 บาท ผู้แพ้รับไปเลย20,000 บาทนะครับ ไม่เป็นไรครับการส่งของขวัญเป็นสมมุติเท่านั้นนะครับ รับไปแล้วนะครับ เอาเราวันนี้ก็มีความสามารถการร้องเพลงก็สมัครมาได้ที่เวอร์ที่ต้องปัณณวิชญ์ สุขเกิดนะครับสำหรับวันนี้ปันแก้มนะครับลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในวันสัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ